สวัสดีค่ะ เชื่อว่าการที่เรามาเจอกันตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจักรวาลมักจะพาเราไปเจอกับอะไรบางอย่างในเวลาที่พอดี ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา พี่ทำ affirmation meditation และคำขอพลังจากจักรวาลทุกเช้าเย็น ไม่ใช่เพียงเพื่อเยียวยาตัวเอง แต่เพื่อส่งต่อพลังให้ทุกคนที่กำลังเหนื่อย Healing Home จึงเกิดขึ้นจากความตั้งใจนี้ เราจะพากันเดินทางจากภายใน สู่การเปลี่ยนแปลงจริงในโลกภายนอก เริ่มต้นวันนี้ ด้วยหัวใจที่พร้อมรับแสงใหม่จากจักรวาลนะคะ ในสมองของเรามีระบบหนึ่งที่เรียกว่า RAS หรือ Reticular Activating System มันคือศูนย์ควบคุมความสนใจ เลือกสิ่งที่เราจะมองเห็นหรือไม่เห็นในโลกใบนี้ สมองของเราจะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราบอกให้มันเชื่อ ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีค่า มันจะเลือกมองเฉพาะเหตุผลที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าเราค่อยๆบอกสมองว่า เรากำลังเปลี่ยน เรากำลังรักตัวเองขึ้น RAS จะค่อยๆพาเราไปเจอคนดีๆ โอกาสใหม่ๆ และคำปลอบใจที่ใช่ เพราะจักรวาลสะท้อนสิ่งที่เราบอกกับตัวเองอยู่ทุกวัน บางทีคำพูดง่ายๆกับตัวเอง อย่างเราไม่ต้องรีบ แต่เราไปต่อได้ หรือเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรายังคู่ควรกับความรัก ก็มีพลังมากพอจะเยียวยาทั้งหัวใจ และกระตุ้นสมองให้เปลี่ยนทิศทางชีวิต Affirmation ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการเปิดใจ เพื่อให้เรากลับมาเห็นคุณค่าที่อาจลืมไป และ Healing Home จะมาทำสิ่งนี้ให้เราทุกคนทุกวัน พี่เชื่อว่าถ้าเรารวมพลังใจหลายดวงเข้าด้วยกัน เหมือนเทียนเล็กๆหลายเล่ม รวมแสงกันเป็นแสงใหญ่ จักรวาลจะสะท้อนแสงนั้นกลับมาให้เราเอง ทุกเช้าที่เราพูด affirmation ทุกคลิปที่เราทำเพื่อส่งต่อความเข้าใจ พี่เชื่อว่ามันรวมเป็นพลังใจที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นนิดหนึ่ง และนั่นแหละคือการเปลี่ยนโลกแบบที่ไม่ต้องฝืนแค่เริ่มจากข้างในของเรา บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าพูดไปทุกวันแล้ว จักรวาลเงียบจังเลย แต่แท้จริงแล้ว จักรวาลไม่เคยเงียบ มันกำลั ตอบเราผ่านความสงบในใจที่เราเริ่มรู้สึก ผ่านรอยยิ้ม บางวันที่เราไม่ร้องไห้อีก และผ่านคนบางคนที่มาเจอเราในจังหวะที่เหมาะเจาะ คำขอของเราอาจไม่ได้มาในรูปของสิ่งที่เรานึกภาพไว้ แต่มันมาเสมอในรูปแบบที่ใจเราต้องการ ทุกเช้าที่เราเขียน affirmation หรือ gratitude เป็นการปลุกคลื่นพลังในตัวเรา เหมือนเราเขียนจดหมายถึงจักรวาล และทุกข้อความที่เขียนออกไปจะไม่หายไปไหน มันจะสะสมเป็นพลังความตั้งใจ เป็นสัญญาณให้ตัวเขารู้ว่า เรายังเชื่อในแสง แม้โลกจะหมุนแค่ไหน ขอบคุณที่เดินทางมาพร้อมกันจนถึงตรงนี้นะคะ โอ๋โอ๋นะ at Healing Home จะเป็นบ้านที่อบอุ่นให้ใจได้พัก ฝากกดติดตาม กดหัวใจ หรือแชร์ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างละมุนและทรงพลัง เพราะแค่มีใจที่เริ่มต้น จักรวาลก็พร้อมเดินไปกับเราแล้วค่ะ